ไม่ ไม่ใช่คนนั้น พูดแล้ว
เดี๋ยววาระที่หนึ่งครับเรื่องเพื่อทราบ เรื่องที่ประธานแจ้ง ให้ที่ประชุมทราบ เดี๋ยววาระที่สองครับเรื่องรับรองรายงานการประชุม เชิญฝ่ายเลขา
กราบเรียนท่านประธานนะคะเรียนว่าทางท่านพนักประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะก็เลยให้มอบดิฉันเป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานที่รับผิดชอบงานนะคะทำหน้าที่แทนนะคะ ระเบียบวาระสิงหาคมนะคะในระเบียบวาระรายงานครั้งนี้นะคะจะมีทั้งหมดสิบสี่หน้านะคะ ซึ่งหน้าแรกก็จะเป็นเรื่อง สืบเนื่องนะคะซึ่งเรื่องสืบเนื่องก็จะเหมือนเดิมเกือบทุกครั้งนะคะคืองานนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของการเพิ่มสมาชิกนะคะรายงานผลของสมาชิก รายงานผลการดำเนินวาระด้วยนะคะส่วนในเรื่องหน้าเก้านะคะเรื่องเพื่อพิจารณาจะมีอยู่สามเรื่องบาทนะคะและที่ประชุมในเงินส่วนที่เหลือสี่ สี่ล้านบาทเศษนะคะที่ประชุมก็เห็นชอบอนุมัติให้ส่งคืนกรมเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปครับระเบียบวาระที่สาม เรื่องสืบเนื่อง
ค่ะ ระเบียบวาระที่สามเรื่องสืบเนื่องจากการประชุมคดีนะคะซึ่งโดยสรุปก็คือการบริหารจัดการหนี้ประจำปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกจังหวัดจะต้องทำก็จะต้องมีหนี้เกินกำหนดชำระต่ำกว่าร้อยละสิบนะคะทีนี้ตามเอกสารจะเห็นว่าของ ของทีนี้ก็ ทางทางฝ่ายเลขานะคะก็สรุปในเรื่องของฐานลูกหนี้เกินณวันที่แปดสิงหาคมจากระบบเอกสารหมายเลขหนึ่งนะคะเป็นใบขวาง ซึ่งในใบขวางนี้นะคะจากตาราง สามช่องที่ประชุมไปนะคะซึ่งตารางนี้ในโปรแกรมเราก็ยังเข้าไปคีย์ข้อมูลไม่ได้เพิ่งจะเริ่มทำได้เมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายนนะคะตอนนี้ก็ยังไม่อัปเดต